ไงนุชถ้ากำลังดูคลิปนี้อยู่ก็แปลว่ามึงอ่ะอยู่ที่ท่าอากาศยานรอส่งกูสินะ เออขอบใจมากนะที่อุตส่าห์สละเวลามาส่งแต่ก็ยังว่านี่มันก็คงเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันแล้วและกูก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันจะต้องเดินทางไกลแค่ไหนใช้เวลานานเท่าไหร่ถ้าให้กูเดาเนี่ยมันก็คงจะเหมือนตอนที่กูนอนหลับไปแบบไม่ได้ฝันนั่นแหละส่วนทางโลกนี่กูก็ให้น้องเชอบัวสานต่อนะกูสอนวิชาต่างๆให้น้องเชอบัวไว้หมดแล้วปลายทางกูก็เดาไม่ออกเหมือนกันว่ะว่าไอ้ดาวมียอที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไงงั้นกูขอลาพวกมึงตรงนี้นะเมื่อถึงเวลาสักวันหนึ่งเราก็จะได้พบกันขอให้เวลาที่เหลือของพวกมึงเนี่ยจงมีแต่ความสุขไร้ซึ่งโรคภัยทั้งไอ้เด็กไอ้ซิ่วไอ้หมีไอ้บอยไอ้คุอีสีไอ้จ๋อยไอ้เงือกและเพื่อนมนุษย์โลกที่แสนดีกูไปก่อนแล้วลาก่อน